ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 7 โจทย์บอกว่าจงหาค่าของไซน์40 คูณไซน์80 คูณไซน์160 องศานะคะ ลักษณะของโจทย์ข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีถึง 3 นิพจน์ด้วยกันที่คูณกันอยู่นะคะ แตกต่างจากโจทย์ข้ออื่น โจทย์ลักษณะนี้เราจะต้องแบ่งกลุ่มนะคะในการดำเนินการ ซึ่งครูจะทำให้นักเรียนดู 2 วิธีนะคะ วิธีแรกนะ ครูจะเขียนเป็นไซน์40 นะคะ แล้วก็วงเล็บเปิดไซน์80 องศาคูณกับไซน์160 องศาเห็นไหมคะ ครูแบ่งกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มนี้ก่อน ส่วนวิธีที่2นะคะ ครูจะใส่วงเล็บด้านหน้านะคะ เป็นไซน์40 องศา คูณกับไซน์80 องศานะคะ วงเล็บปิดแล้วก็คูณกับไซน์160 เรามาดูว่า 2 วิธีนี้นะคะ เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะทำนี้ก่อน พิจารณาในวงเล็บก่อนนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าในวงเล็บของครูเป็นไซน์คูณไซน์ ไซน์คูณไซน์เนี่ยนักเรียนนึกถึงสูตรที่เท่าไหร่คะ ไซน์คูณไซน์นึกถึงสูตรที่ 10 ใช่ไหมคะ สูตรที่ 10 บอกว่า2ไซน์คอส ขอโทษที 2ไซน์ไซน์เท่ากับ cos diff ลบ cos sum ดังนั้นต้องมีเลข2ก่อน มีเลข2 นั่นก็คือการจัดรูปใหม่เป็น1ส่วน2คูณ2ไซน์80 นะคะ ไซน์160 นั่นเอง จากนั้นนะคะ ในวงเล็บนี้ครูก็จะสามารถใช้สูตรที่ 10 ที่บอกไปได้แล้วเนาะ สูตรที่ 10 ก็คือ2ไซน์ไซน์เท่ากับ cos diff ลบ cos sum นะ แทนลงไปในสูตรเลย cos diff นะคะ 80 ลบ 160 เป็นลบ 80 องศา cos diff ลบกับ cos sum 80 บวก 160 เป็น 240 องศา นะคะ ครูโยกเศษ1ส่วน2มาข้างหน้านะคะ เพื่อให้ดูรูปสวยงามขึ้น cos ลบเซตามีค่าเท่ากับ cos เซตานะคะ cos ลบเซตามีค่าเท่ากับ cos เซตาทีนี้ 240 หาค่าได้ไหม 240 นี่คือ 180 บวก 60 นะคะ เป็นการตัดรอบเทียบกับแกน x ซึ่งจะเห็นว่า 240 องศาเนี่ย ตก quadrant ที่ 3 ตก quadrant ที่ 3 เฉพาะตรงนี้นะ เฉพาะ cos 240 เนี่ยนะ ตก quadrant ที่ 3 ค่า cos ของเขาติดลบ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับลบของ cos 60 เท่ากับลบของ cos 60 นะคะ มีค่าเท่าไหร่คะ cos 60 องศามีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นี้นะ จากนั้นนะคะนักเรียนเราจะกระจายพจน์นี้เข้าไป1ส่วน2 sin 40เนี่ยกระจายเข้าไปเลย จะได้เป็นเศษ1ส่วน2 sin 40 cos 80 บวกเศษ1ส่วน4 sin 40 เห็นไหมคะ ดูซิอันไหนที่จะทำต่อได้ เด็กก็จะเห็นว่าเป็นการคูณระหว่าง sin 40 กับ cos 80 sin คูณ cos นึกถึงสูตรที่เท่าไหร่คะ sin คูณ cos นึกถึงสูตรที่ 7 ใช่ไหม แต่ก่อนจะใช้สูตรที่ 7 ได้ต้องมีเลข 2 ก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน4คูณกับ2 sin 40 cos 80 บวกกับ1ส่วน4 sin 40 นะคะ2 sin cos ใช้สูตรที่2 sin cos ใช้สูตรที่ 7 สูตรที่ 7 บอกว่ายังไง sin sum บวก sin diff sin sum 40 บวก100บวก 80 เป็น 120 นะคะ sin sum บวกกับ sin diff ลบ 40 ใช่ไหมคะ จากนั้นดูสิคะตรงไหนสามารถหาค่าได้บ้าง จะเห็นว่าเป็นไซน์120 หาค่าได้นะคะ 120 แยกเป็น 180 ลบ 60 นั่นเองนะคะ 180 ลบ 60 ตก quadrant ที่ 2 ตก quadrant ที่ 2 ค่าไซน์เป็นบวกนะคะ ไซน์120 จึงมีค่าเท่ากับไซน์60 นะคะ ไซน์60 มีค่าเท่าไหร่ ไซน์60 มีค่าเป็นรูท3ส่วน2 ตรงนี้มาอีกละ ไซน์ลบเซตาเท่ากับ ไซน์ลบเซตาเท่ากับลบไซน์เซตานั่นเองค่ะ กระจายตรงนี้เข้าไปกลายเป็นรูท3ส่วน8ลบเศษ1ส่วน4ไซน์40บวกเศษ1ส่วน4ไซน์40เห็นไหมคะ2พจน์นี้หักล้างกันหายข้อนี้ก็เลยตอบรูท3ส่วน8นั่นเอง อีกวิธีหนึ่งนะคะเราจะไปจัดหมู่โดยใส่วงเล็บ2พจน์หน้านะคะ2พจน์หน้าก็คือไซน์40องศาคูณกับไซน์80องศานะคะ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่า พจน์ข้างหน้านะคะที่เราใส่วงเล็บหรือเราจะต้องการดำเนินการก่อนเนี่ยมันอยู่ในรูปของไซน์คูณไซน์ไซน์คูณไซน์นักเรียนนึกถึงสูตรที่เท่าไหร่คะไซน์คูณไซน์คือสูตรที่10สูตรที่10คือ2ไซน์ไซน์เท่ากับ cos diff ลบ cos sum นะคะแต่ต้องมีเลข2ก่อนนะ เปลี่ยนรูปโจทย์กลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณกับ2ไซน์40คูณกับ ไซน์80นะคะ แล้วค่อยไปคูณกับไซน์160กระจายโดยใช้สูตร ได้เลย เดี๋ยวครูจะเขียนไว้ให้เนาะว่าครูใช้สูตรที่เท่าไหร่ ครูใช้สูตรที่10นะ ย้ำอีกครั้งสูตรที่10คือ2ไซน์ไซน์นะคะเท่ากับ cos diff ลบ cos sum นะคะ cos diff คือ40ลบ80ได้ลบ40นะคะ ลบด้วย cos sum ก็คือ40บวก80เป็น120เนาะ จากบรรทัดนี้นะคะเด็กๆก็จะได้ว่า cos ลบ40เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ cos ลบ40 cos ลบเซตาก็คือ cos เซตานั่นเองใช่ไหมคะ เป็น cos 40 120 120คือ180ลบ60อันนี้เราตัดรอบเทียบกับแกน x นะคะ ปรากฏว่า180ลบ60นี่คือตก quadrant ที่2 quadrant ที่2ค่า cos ติดลบนะคะดังนั้น cos 120จึงมีค่าเท่ากับลบของ cos 60นั่นคือมีค่าเท่ากับลบเท่าไหร่คะลบเศษ1ส่วน2 จากนั้นนะคะนักเรียนเราจะกระจายพจน์1ส่วน2คูณไซน์160เนี่ยเข้าไปนะคะเราจะกระจายพจน์1ส่วน2คูณกับไซน์160เข้าไปจะได้เป็น เศษ1ส่วน2 cos 40คูณกับ ไซน์160บวก เศษ1ส่วน4ไซน์160นะคะ จากนั้นเด็กๆพิจารณาเห็นไหมเป็น cos คูณไซน์ cos คูณไซน์นึกถึงสูตรที่8เนาะ cos คูณไซน์2 cos ไซน์เท่ากับไซน์ sum ลบไซน์ diff นะคะแต่ก่อนจะใช้สูตรต้องมีเลข2ก่อนจัดรูปกลายเป็น เศษ1ส่วน4คูณ2 cos 40ไซน์160บวกเศษ1ส่วน4ไซน์160นะคะ ตรงนี้เราจะไปใช้สูตรที่8สูตรที่8 2 cos ไซน์เท่ากับไซน์ sum ลบไซน์ diff ไซน์ sum 40บวก160เป็น200นะคะแล้วก็ไปลบกับ ไซน์ diff ก็คือลบ120นะคะ จากนั้นบรรทัดนี้เนี่ยเด็กๆก็จะสามารถ หาค่าตรงนี้ได้ ไซน์ลบเซตามีค่าเท่ากับลบไซน์เซตานะคะ ไซน์ลบเซตา มีค่าเท่ากับ ลบไซน์เซตาจึงเป็นบวกไซน์120เนาะ ไซน์120 120เนี่ยจากที่เราพิจารณาแล้ว180ลบ60ตก quadrant ที่2ค่าไซน์มีค่าเป็นบวกดังนั้นไซน์120จึงมีค่าเท่ากับไซน์60เลยนะคะ มีค่าเท่ากับไซน์60ไซน์60มีค่าเป็น รูท3ส่วน2ใช่ไหมคะ ทีนี้ครูจะกระจาย1ส่วน4นะคะเข้าไป เราจะได้เป็น เศษ1ส่วน4ไซน์200นะคะ คูณกับ1ส่วน4คูณรูท3ส่วน2นะคะ ซึ่งก็คือรูท3ส่วน8นะคะ แล้วไปบวกกับเศษ1ส่วน4คูณกับไซน์160เด็กๆพิจารณา200ค่ะ200เนี่ยนะคะคือ180บวกกับ20ใช่ไหมคะ พิจารณา160ค่ะ คือ180ลบกับ20ใช่ไหมคะ ดังนั้น2พจน์นี้ค่ะเด็กๆ ครูสามารถเขียนในเทอมของมุม20ได้นะคะ ไซน์200เนี่ยค่ะ ครูสามารถเขียนในเทอมของไซน์20ไซน์180 ครูก็สามารถเขียนในเทอมของไซน์20ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อแยกแล้วมันคือการตัดรอบเทียบกับแกน x อันนี้ตกควอดรันที่3 อันนี้ตกควอดรันที่2นะคะ เราจะได้เป็นเศษ1ส่วน4ตกควอดรันที่3ใช่ไหมลูก ตกควอดรันที่3ค่าไซน์ติดลบ ดังนั้นไซน์200จะเท่ากับลบไซน์20ไซน์160ตกควอดรันที่2นะคะ เขาจะมีค่าเท่ากับไซน์ของ20นะคะ ตกควอดรันที่2ไซน์เป็นบวก เขาจะมีค่าเท่ากับไซน์20นักเรียนเห็นไหมคะว่า2พจน์นี้เป็นยังไง 2พจน์นี้อันนี้จะได้เป็นลบไซน์เขียนให้ชัดเจนมากขึ้น ก็จะได้เป็นรูท3ส่วน8ลบกับเศษ1ส่วน4ไซน์20บวกกับเศษ1ส่วน4ไซน์20ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือรูท3ส่วน8เหมือนกัน เห็นไหมคะว่าถ้าเราทำวิธีไหนก็ตามเนาะ คณิตศาสตร์มันทำได้หลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับนักเรียนนะคะ แต่คำตอบที่ได้เนี่ยจะเหมือนกันนะคะ ครูอยากจะฝากให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษาการพิสูจน์สูตรนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่สามารถที่จะท่องจำได้หมดหรอก แต่ถ้าเราทราบการพิสูจน์เราจะทราบที่มาที่ไป นึกไม่ออกก็เอาสูตรมาบวกลบจัดรูปเราก็จะได้สูตรใหม่นำมาใช้นะคะ สำหรับ EP นี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะ